สวัสดีครับมื้อนี้เรามาฟังเรื่อง เล่าแปลกประหลาดนะครับในป่านะครับ เป็นเรื่อง เกร็ดความลี้ลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในป่าของ อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ สมัยเพิ่นเป็น อันที่นั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่ก็คือพี่ป้อมนะครับ สมัยเป็นบ่าวน้อยนะครับ ไปหาสมัยเพิ่นเป็นพรานนะครับก่อนที่กลับ ใจมาเป็นผู้พิทักษ์ป่านะครับ มื้อนี้พี่ป้อมมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังนะครับ เป็นเรื่องอยู่ไสก็ครับพี่ป้อมเว้าให้ฟังหน่อยครับ
ผาค้อครับผาค้อที่อยู่ใกล้ๆกับทัพพญาเสือ
อืมครับผมเดี๋ยวลองบอกให้ฟังหน่อยครับพี่
ตอนนั้น ภูเวียงยังเป็นป่าสงวนเนาะครับ ชาวบ้านก็สามารถล่าสัตว์ป่าโดยอิสระได้
ครับ
บ่มีกฎหมายห้าม
ครับ
มื้อนั้นผมไปกับพรานในหมู่บ้านนะครับมีพรานอยู่ 2-3 คนพรานรวยพรานน้อยไปนำกัน 2-3 คน
ครับ
คืนแรกนี่บ่พ้อหยัง ได้ไก่ป่า 2-3 ตัว
อืม
เนื่องจากว่า เพิ่นมีครอบครัวมีภาระเพิ่นก็เลยต้อง ลงไปก่อน2 พรานปล่อยผมไว้ผู้เดียว
อืม ครับ
ปกติถ้าไปหลายคืนเนี่ยหรือว่าไปอยู่ซ้ำเนี่ยผมจะเอาปืนเป็น2กระบอก
ครับ
คือลูกซองกระบอกหนึ่งปืนแก๊ปกระบอกหนึ่ง ปืนแก๊ปนี่ไว้ห่างฮาวนะครับปืนลูกซองนี่ไว้นางห่าง
อืม
มื้อนั้น ผาค้อช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันสิเป็นแหล่งรวมน้ำของป่าเขตนั้นถ้าบ่รวมทัพพญาเสือแล้วผาค้อมีแหล่งน้ำหม้องเดียวเป็นน้ำซับ
อืม อืม ก็คือช่วงแล้งนี่สิมีซำน้ำมีซับน้ำซับอยู่หม้องหั้นหม้องเดียว
ครับเขา ไต่ผาค้อลงมามันก็สิเป็นโป่งเขาเรียกกัน
อืม
ซำนกน้อย
ครับ
นะครับหม้องนี้สิมีฮอยเก้งฮอยหมูป่ามาเกียกซำมาเล่น ประจำครับ แต่ว่าหม้องผาค้อแท้ๆเนี่ยก็สิมีหมูป่ามีนกยามเว็นนี่มีไก่ป่ามีนกหลายมากินน้ำ
ครับ
ผู้ลางคนคันบ่หลีกโตนซาดนี่เอาด่างไปห่าง ไปขวางไว้นะด่างดักนกนี่
ครับ
โอ้ที่ได้นกขอดนกนั่นต่างๆหลายๆแต่ผมบ่เฮ็ดเพราะว่าผมสิล่าแต่สัตว์ใหญ่
ครับ
พอ2,000นั้นลงไปยามมื้อแลงผมก็นั่งห่างอยู่ผู้เดียวเอาปืนแก๊ปไปห่างไว้ไปดักห่าวไว้ซ้ำนกน้อยเพื่อฟานหรือหมูเข้ามาทางใต้มันก็สิถูก
ครับ
ผมมานั่งห่างอยู่เทิงก้อนหินสูงหม้องผาค้อ ข้างใต้ก็ห่างจากแหล่งน้ำประมาณจัก10 เมตร
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ การนั่งห่างเนาะครับทุกคนหาก เคยเห็นพรานใหญ่เนี่ยเขาก็สินั่งห่างเขาก็สิมีกระบอกไม้ไผ่เตรียมไว้เพราะว่าห้ามลงไปขี้ไปเยี่ยว
ห้ามลงไปขี้ไปเยี่ยวนั่งห้างนี่คือขัดห้างเฮ็ดหม้องพักเราเทิงต้นไม้แม่นบ่ครับ
ครับครับแม่นครับ
ครับ
เพราะว่าการเหี่ยวหรือการถ่มน้ำลายหรือว่าขี้กอกยาเนี่ยมันสิเฮ็ดให้เป็นกลิ่นปลอมแปลง
ครับ
ปลอมแปลง
ก็คือเป็นกลิ่นที่แปลกสำหรับป่า
ครับนั่นแหละ
เฮ็ดให้สัตว์ป่าตื่นหรือว่าบ่กล้าเข้าใกล้ก็ได้
ครับ เขาต้องอยู่สูงระดับลมที่บ่ลงต่ำ
ครับ
มันก็สิบ่ได้กลิ่นเรานั่นแหละ
อืม
ในป่าในเขานี่ประมาณ6 โมงแลงถึงทุ่มนึงนี่มันมืดเลยครับตอนนั้นมันเป็นป่าดิบ
อืม ครับ
มืด ผมเอาปืนลูกซองสพิงไว้ ฟังรหัสป่า
อืม
คำว่ารหัสป่าก็คือเสียงของสัตว์ป่าที่มันหากินเนาะเสียงน้อยเสียงใหญ่เสียงนกฮ้อง
ครับ
เฮาสิฟังว่ามันเป็นจั่งใดอิหยังเคลื่อนไหวแหน่
ครับ
นะครับบางเที่ยนกถือๆหรือนกขี้ถี่น่ะ
อืม
ถือทื่อถือทื่อถือทื่ออิหยังประมาณเนี้ย
อืมอืมครับ
มันก็ขนลุกเลยก็เอ้
เสียงปานว่าโอ๊ยผู้ใดมาค้างอิหยังอยู่นี้สิว่า
ย ก็ประมาณนั้นนะนกขี้ถี่เนาะบ้านเราเอิ้นนกขี้ถี่เนาะภาษาไทยเอิ้นนกถือทือนกเขาตัวบักใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ผึบผึบผึบมาก็ บ่ยิงเพราะว่าเราอยากยิงหมูป่าหากเสียงปืนขึ้นดังขึ้นในคืนนั้นก็คือหมายถึงว่าจบแล้ว
ครับ
เราก็เงียบเราก็นั่งฟังบางเทื่อ พอนั่งสักประมาณสักผมจำได้ว่ามื้อนั้นประมาณจัก ประมาณทุ่มหนึ่ง หรือว่า 6:30 ประมาณนี้ตอนนั้นบ่มีนาฬิกา
ครับ
ผมนั่งเอาปืนพิงไว้ไฟฉายพิงไว้กะว่าเราจับไฟฉายเราจับปืนมาประกบกับลำกล้องก็สิส่องหม้องเรา กะไว้พอดีผมได้ยินเสียงประมาณหมูป่าประมาณบ่ต่ำกว่า 10เข้ามาเสียงใบไม้แห้งมันเตะดังฟบฟับฟบฟับโอ้เสียงดัง
ครับ
ผมใจเต้นแล้วก็ดีใจมึงมานี่ กูต้องได้ตัวนึงแท้ๆแล้วก็เลยเอาปืนลูกซองกับอันไฟฉายประกบลำประทับไล่ไว้นะ
ครับ
เด้อว่าห่างกันประมาณ15เมตรเสียงที่เข้ามา หยุดบาดนี้เงียบ ผมก็เลยแสดงว่ามันได้กลิ่นหรือได้เสียงปกติมันเขาเอิ้นหมูมันตุดเนาะตุดคือมันหยุด
ครับ
เพื่อฟังรหัสของเขาคือกัน
อืม
เขาก็ต้องบ่ติงแทบสิบ่หายใจเอาปืนกับอัน ไฟฉายเนี่ยแนบไว้
นิ่งนิ่งที่สุด
กะว่า แม่นถ้ามันเคลื่อนไหวปุ๊บได้ยินเสียงกินน้ำหรือเสียงเหรียญส่องไฟฉายปุ๊บเห็นตามันเขาเหนียวไกลเลยนะ
ครับ
ประมาณนั้น เพราะว่าซุมนี้มันเอาไว้โดนบ่ได้มันต้องมีความชำนาญพอค่อยสิยิงได้
ครับ
ผมว่ามึงเด้อว่ามึงมา5นาทีแล้วก็แล้ว10นาทีแล้วก็แล้วมันบ่ขยับ
อืม
มันบ่ขยับผมเอาหมู10กว่าตัวมันไปไสคันมันย่างหนีก็ต้องได้ยินเสียงมันมาใกล้ๆแล้วมันหายไปได้จั่งใดล่ะปวดแขนนะปืนลูกซองมันหนักว่ะ
อืม ครับ
ก็เลยเอาปืน วางไว้กับไฟฉายไว้เอาไว้คือเก่านั่งกอดเข่าอยู่ พอวางปืนปุ๊บ เงียบ อีเงียบ เสียงหนูฮ้องเสียงค้างคาวบินบ่มี ได้ยินแต่เสียงหายใจของเจ้าของมันฮึดฮัดฮึดฮัดขนลุก
อืม คือแปลกแท้น้อติ
มึงน่าเป็นหยังน้อวะเนี่ยวะเพราะว่าขนลุกดวงไฟจากมาแต่ไส 2-3 ดวงลอยขึ้นจากโป่งนั่นล่ะ
อืม อืม
ฟุบฟุบขึ้นมาเอามาใกล้ๆหัว ขนลุกหายใจบ่ออกเนาะผมสิเอาปืนกับไฟฉาย
ครับ
ตั้งได้สติอยู่เด้เอาบ่ได้ว่าสิคว้าปืนก็คว้าบ่ได้ติงบ่ได้เลยแต่ฮู้ว่ามันเข้ามาแล้ว
อืม
เนื่องจากว่าเคย เป็นพรานแล้วก็เคยไปกับพระธุดงค์หลายๆองค์เนาะหลวงปู่ว่า คันผีหลอกหรือผีอำน่ะให้มึงตั้งคาถาไว้เด้อนั่งท่องนะโมสามจบแล้วท่องแม่อูหัวพุทธาสามิแม่อูพุทธาสามิ ท่องเรื่อยๆอย่างขี้ไล่ให้ได้จาก7จบเรามึงเป่าออกไปเลยว่าซั่นว่า
อืม ครับ
ผมก็ กั้นใจได้ก็เด้อสาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยมาหากินซื่อๆแต่บ่ได้มาเบียดเบียนได้ก็ดีวะ ท่องนะโมสามจบตรงเมอูหะถาสามิมวยอูหะถาพุทธามิได้เจ็ดจบเป่า เป่าสามรอบ
ครับ
ยาบเลยว่าเนี่ย
หาย
หาย
คืออาการที่เราเป็นคือผีอำนั่นคือ
บ่มีแล้ว
หายไปเลย
หายไปเลยแสงก็บ่เห็นว่าเนี่ยผมก็คว้าปืนลูกซองได้มึงอยากตายอีกรอบสองว่าผีเนี่ยว่าใส่ขึ้นฟ้าแล้วต้ม
โอ้
กล้องพูลือๆๆโอ้ยพอ
<chuckles> เลยบ่ได้กินฮอดหมู
บ่ได้กินม่อนหมูบัดนี้พอเสียงปืนเงียบลงเสียงนกเสียงหนูเสียงหยังที่มันแล่นคอกแคกคอกแคกนำใบไม้
ครับ
มันก็คืนมาคือเก่า ก็สงสัยเท่าทุกมื้อนี้ว่า
อืม
มันเกิดหยังขึ้นอยู่ปงมั่งหั่น
อืม
ผมชีวิตผมบ่เคยเห็นผีหลอกจักเทื่อหรอก
ครับ
แต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ผม คิดบ่ออกว่า ลูกไฟนั้นมันเกิดจากอิหยัง แล้ว
อืม
ทั้งที่เราบ่ได้เกิดความย้านความกลัวเลยเนี่ย แต่เหตุการณ์มันคือมาบังคับให้เราช่วยเหลือตัวเองบ่ได้นะ
อืมครับก็แปลกคือกันนะครับ
นั่นแหล้ว
โอ้
อันนี้คือ ที่ผาค้อครับ
ครับ
เนี่ย
ก็ยังสิมีเรื่องเล่าอยู่หม้องอื่นอีกอยู่ครับแต่ว่าอาจสิ บ่ได้ เกี่ยวกับความลี้ลับซะทั้งเบิดนะครับเดี๋ยวพี่ป้อม สิมาเว้าให้ฟังใหม่อีกหลายเรื่องครับเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่ป้อมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ